สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ยายอ้อยหาว่าเข้าไปให้ ยายอ้อยจะพาเข้าไปให้จะไปเอาอัน มะละกอมะละกอแต่ผมไปค่ายเล็กเมื่อแรงแล้วจ้ะแต่ผมขับรถ ชมวิวน้ำไห้เนาะอย่าเนาะ ในส่วน เป็นส่วนยางเลยจ้ะมันก็เลยทางมันจะมืดเนี่ย ตกค่ะ ไปตามมาเนาะเพื่อนๆไปตามเนาะ แต่ผมจะไปค่ายลอตเตอรี่ตอนเย็นแล้วจะเลย แค่นี้ก่อน เข้าไปเอามากัน มากอกก่อนมะคุง แต่ผมอย่าไปตามกินระยองจ้ะเดี๋ยวอย่าอ้อยให้เบิ่งวิวข้างหน้าเลย เดี๋ยวอย่าอ้อยถ่ายวิวป้าอ้อยข้างหน้าให้เบิ่งจ้ะ ต้นอ้อยก็เริ่มสูงแล้วจ้ะ เริ่มสูงแล้ว ไปแล้วฮอตไฮแล้วจ้ะ แล้วตาหุบขึ้นไปฮะ ทางมันมืนอย่าอ้อยเลยลงจ้ะฝนตก ข้าวโพดยายอ้อย ข้าวโพดยายอ้อยไก่ได้เฮ็ดข้าวโพดกวนแล้วจ้ะ หมกฟักใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะเขามาบางมันเนียบฟักให้มันเจอแรงจ้ะ ก็ยายอ้อยใกล้จะได้หาเพื่อนๆเฮ็ดข้าวอัน โพดกวนแล้ว ฝักก็บ่ใหญ่แฮปานใดดอกจ้ะ <laughs> ยายอ้อยสิว่าเอามะละกอหรือหาเพื่อนๆหมดบนป่าข้าวโพดเนาะ อีกประมาณ2 อาทิตย์จ้ะ อีกประมาณ2 อาทิตย์หอเฮ็ดข้าวโพดกวนได้ละ ไปค่ะไปอัน นั่นอ่ะแม่นเอาบักฮุงกันจ้ะแม่นเอาบักกอกัน ยายอ้อยก็บ่มีอิหยัง ทายเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่มาให้มาอิหยัง ต้นมะกอกยายอ้อยอยู่เหิงพู้นจ้ะ เขียวบักอื้อ <laughs> เขียวบักอื้อเขียวบักฝากของยายอ้อยปลูกไว้ตรงได้บ่ <laughs> พี่บุญมีถ่ายคลิปให้ได้พี่บุญมีห้ามห้าอยู่ ข้าวโพดสุกแล้วมันจำ มองปลูกบ่ได้ นี่เขี่ยมันบักเห็บ แล้วยายอ้อยหาขึ้นไปอัน แม่นเอาบักกอก่อนจ้ะ แต่หบซอยบักฮุงเห็นบ่ล่ะ <laughs> แต่หบ เห็นหงยุงก็ไล่ๆยายอ้อยบ่ได้เอายากันยุงเข้ามานำจ้ะ บ่ได้เอายากันยุงมาจูด ที่ตรงนี้ยายอ้อยบ่ได้ตัดหญ้าอยู่ มันจะหกเลยหก ต้นมะฮุงบ่จ้ะ ต้นมะกอกยายอ้อยต้นนี้ยายอ้อยปลูกตั้งแต่ห้อมยางเลยจ้ะนี่นะดกนี่จ้ะ แต่มันนี่เห็นบ่เนาะมันค่ำแล้วตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้ว ปกติแต่ฮบจะเดินทางแล้วค่ะ4 โมงแลงพอดีจะมีคน เพิ่น นั่งรถไปนำซ่องคนเลยรอเพิ่นจ้ะ ต้นมะฮุงยายอ้อยต้นนี้ยายอ้อยปลูกแต่ห้อมยางประมาณปี55 56จ้ะแล้ว <laughs> มันบ่ตายจ้ะมันทนเบิ่งมันแตก ต้นเดียวค่ะ แล้วมันแตกแหน่งแตกหนอออกตั้งหลายอะ ยายอ้อยเอาอะ ยายอ้อยบ่ได้อยากกันยุงเข้ามานำยุงไล่เลย เอาพุ่งให้ตาหบ ใส่กัน นี่จ้ะ นี่ค่ะต้นเดียวนี่ยายอ้อยปลูกไว้นี่แหละ แต่ก่อนยายอ้อยปลูกยางแล้วค่ะ ยายอ้อยขมุนกง <laughs> ไหวเด้อจ้ะยายอ้อยตบยุงตรงนี้ยายอ้อยก็จะปลูกข้าวโพดเนาะตามร่องนั้นยายอ้อยปลูกอันนี้ใหม่ๆ ตามร่องมันยายอ้อยก็จะเอาข้าวโพดมาปลูกตามอันบนวางแหวยางยายอ้อยเอาต้นมะละกอเนี่ยมาปลูก นะคะในค่ายได้จ้ะมึงเนี่ยมันแตกแนงออกจ้ะนี่ ยายอ้อยปลูกแต่หอมยางนั่นล่ะยายอ้อยปลูกปี55มั้ง55 56จะปลูกยางแต่ยางยายอ้อยบ่ได้กรีดบางเนี่ย <laughs> ต้นมันจ้ะต้นเดียวนี่ละมันแตกแนงออกกันเนี่ย เนี่ยสูงจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ ยายอ้อยอาจจะ หันกล้องไหวเด้อเพราะว่า <laughs> ยายอ้อยไล่ยุงไปหอม ไล่ยุงยุงมันกัด ฝนตกอย่างเมื่อเช้านี่ฝนตกอยู่นี่ ยายอ้อยเห็นอันนี้อยู่ ยายอ้อยหายไปเบิ่งกาแฟจักมืดจ้ะ ยายอ้อยนึกว่ามันอีบ่หันเป็น แต่ว่ามันเป็นซอเป็นมากแล้วจ้ะอัน ช่วงที่มันเป็นดอกเนาะกาแฟยายอ้อยออกดอกมันแรงจ้ะยายอ้อยเลยลืมเบิ่งนี่ ช่วงที่ว่ามันออกดอกมันแรงแล้วดอกมันเลยโลน ต้นนี้ยายอ้อยปลูกได้3 ปีข้านี้แล้วค่ะนี่นะ เพียงคอยายอ้อยแล้วจ้ะ ต้นนี้เพียงคอนะ ต้นนี้เพิ่งจะปลูก ปีกายนี้จ้ะ เดี๋ยวยายอ้อยหาไปเบิ่งเนาะ หน่วยมัน ยายอ้อยก็ย่างไปไล่ยุงไปพร้อม มันแรงมันเป็นหน่วยบ่ดกปานใดยายอ้อยว่ามันบ่หันเป็นมันเป็นแล้วจ้ะลืมข้าว นี่จ้ะหน่วยมัน นี่จ้ะเห็นบ่เนาะ ต้นนี้มันติดอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่หน่วยกาแฟเด้อค่ะเด้อ แต่ยายอ้อยหาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ห่างถึง ต้นนี้ก็แมนต้นนี้จะปลูกขี้ลังจ้ะปลูกขี้ลัง ต้นกาแฟ ยายอ้อยเอามาปลูก ที่ยายอ้อย8 ไร่ที่ยายอ้อยปลูกยาง ยายอ้อยเอากาแฟมาใส่เบิดจ้ะ เริ่มค่ำแล้ว <laughs> เริ่มค่ำแล้วยุงลายจ้ะ นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะกาแฟต้นนี้ อันนี้ปลูกก่อน นี่จ้ะเดี๋ยวอ้อยซีมันก็ อันนั้นก็กาแฟปลูกทีหลังจ้ะอันนี้ ตรงนี้ยายอ้อยจะซื้อพันธุ์มาจาก เกษตรเนาะสำนักงานเกษตรกรเพิ่นเอามาขายยายอ้อยซื้อมาต้นละ35 บาท นี่หน่วย วันนี้เขามันเป็นหน่วยยายอ้อยก็พอเอง ยายอ้อยก็เอามาปลูกนั่นน่ะ นี่ค่ะ ยายอ้อยเอามาปลูกปีกายนี้นะแม่ว่ายายอ้อยปลูก บ่ได้หดน้ำหรอแต่น้ำฝนมาละมาตกใส่ให้ อันนี้หน่วยมันเป็นปีกายนี้จ้ะยายอ้อยบ่ได้เก็บ อันนี้ยายอ้อยบ่ได้เก็บอย่าได้นี่ ยายอ้อยบ่ได้เก็บจ้ะมันเป็นปีกายนี้นี่ นี่มันโลน <laughs> เห็นว่าค่ะมันโลน มันโลนลงอันตามดิน เป็นดอกนี่จ้ะปลูกง่ายกาแฟปลูกง่ายหน่วย จ้ะ ไหนล่ะ คราวนี้ละจ้ายายอ้อยกลับบ้านก่อนจ้ะ นี่เด้อค่ะกาแฟ จ้าคราวนี้ละจ้ายายอ้อยกลับบ้านก่อน มันยุงลายจ้ะ เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะกาแฟ นี่ละ <laughs> บรรยากาศสวนยาง เอามาเบื้องต้น อีกหนึ่งจังน้อยก่อน ตาหบลงไปห้าแล้ว <laughs> ตาหบลงไปห้าอยู่ห่างขึ้นแล้วมันยุง เยอะ นี่นะเนาะค่ะเนาะ เป็นไร นี่จ้ะ ต้นกาแฟ นี่จ้ะ จ้า สวัสดีจ้า